สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมเปี๊ยะเผือกจัมโบ้นะคะ นี่เลยค่ะ หน้าตาที่ทำเสร็จออกมานะคะ รสสัมผัสของแป้งก็จะนุ่มๆคล้ายๆกับเค้กนะคะ อร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญทำไม่ยากนะคะ ใครทำก็อร่อยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ถ้าใครดูไม่ทันในคลิปก็ไปกดดูตรงคำอธิบายใต้คลิปกันได้นะคะสำหรับส่วนผสมค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลไอซิ่งและนมสดนะคะ ส่วนในนี้มีนมผงแล้วก็แป้งเค้กค่ะ เบกกิ้งโซดาผงฟูนะคะ รวมของแห้งเข้ากันไว้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นนมข้นหวานค่ะ ใช้ทั้งหมด 5 ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ของพี่ทำบ่อยพี่จะกะเอาแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆกะไม่ถูกใช้ช้อนโต๊ะนะคะ วัดตวงเอาเลยค่ะ เทน้ำตาลไอซิ่งลงไปนะคะ แล้วก็จะมีนมสดค่ะ ค่อยๆคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ คนผสมเรียบร้อยก็ร่อนของแห้งทั้งหมดลงไปได้เลยนะคะ ในของแห้งก็อย่างที่เห็นนะคะ มีนมผงแป้งเค้กผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ ผสมของแห้งประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็มาใส่เนยค่ะ เนยที่ใช้ในคลิปก็จะเป็นเนยเค็มนะคะ ถ้าใครใช้เนยจืดให้ใส่เกลือเอาเลยค่ะ เอามาวางไว้อุณหภูมิปกติก่อนนะคะ ให้เนยนิ่มจะได้ผสมง่ายๆค่ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ค่อยๆนวดไปแบบนี้ค่ะ สังเกตดูนะคะ ถ้าแป้งได้ที่ก็จะเนียนนุ่มแบบนี้เลยค่ะ ถ้านวดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เพื่อนๆลองแบ่งแป้งดูก่อนนะคะ ถ้าออกมาในรูปแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ ไม่แฉะหรือว่าไม่แห้งเกินไปนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าแป้งของเพื่อนๆแฉะเกินไปก็ให้ร่อนแป้งเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ เพราะว่าความชื้นของแป้งแต่ละที่แต่ละถุงไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าแห้งไปก็เหยาะนมลงไปนิดหน่อยนะคะ จากนี้เราจะพักแป้งไว้ 30 นาทีเดี๋ยวมาห่อไส้กันค่ะ ตอนนี้พร้อมห่อแล้วค่ะ เตรียมไส้เผือกกวนไว้นะคะ 1 กิโลแบ่งเป็น 10 ก้อนเท่าๆกันค่ะ ก็คือก้อนละ 100 กรัมนั่นเองนะคะ ส่วนแป้งนะคะ ก็จะนำมาชั่งน้ำหนักโดยรวมก่อนค่ะ ถ้าได้น้ำหนักโดยรวมแล้วเราก็มาแบ่งเฉลี่ยเป็น 10 ก้อนเท่าๆกันนะคะ เนื่องจากในคลิปจะทำเป็นขนมเปี๊ยะจัมโบ้ค่ะ ก็เลยทำแบ่งเป็นแค่ 10 ก้อนเท่านี้นะคะ ได้ก้อนละประมาณ100นิดๆค่ะ จริงๆแล้วแป้งสูตรนี้นะคะ ถ้าทำเป็นลูกเล็กปกติเลยก็ใช้แป้งห่อประมาณ 30 กรัมถึง 35 กรัมนะคะ ส่วนไส้ก็แบ่งเอาตามที่เราต้องการกันเลยค่ะ ก็จะได้ลูกปกติอยู่ประมาณ 50 กว่าลูกนะคะ 50-60 ลูกเลยค่ะ ส่วนวิธีห่อก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากเลยค่ะ แค่กดแป้งให้แบนๆนะคะ ห่อไส้ให้มิดค่ะ ปิดรอยต่อให้สนิทนะคะ และก็คลึงกลมๆนิดนึงค่ะ ได้กลมแบบนี้แล้วบีบให้แบนเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้รูปทรงประมาณนี้ค่ะ สำหรับความหนาบางนี่แล้วแต่ต้องการกันนะคะ ถ้ากดให้แบนลงกว่านี้ก็จะได้ก้อนแบบที่กว้างกว่านี้นะคะ ได้รูปทรงตามที่เราต้องการแล้วก็จัดวางในถาดอบได้เลยค่ะ รองด้วยกระดาษไขแบบนี้นะคะ ห่อง่ายๆแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะ ถ้าใครต้องการความเรียบรวดเร็วก็กดกับอะไรก็ได้แบนๆแบบนี้นะคะ จะเป็นที่ตัดแป้งหรือว่ากดกับตรงพื้นแผ่นรองก็ได้เหมือนกันค่ะ เอาออกมาแล้วก็จัดทรงนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆนานพี่ขอตัดมาตอนที่ห่อเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ ได้10ก้อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมทาหน้าด้วยไข่แดงค่ะ ส่วนของไข่แดงนะคะ ไข่แดง2ฟองค่ะ ผสมน้ำมันพืชลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วทาลงไปบนขนมได้เลยนะคะ ทาให้ทั่วค่ะ ในคลิปของพี่จะทาอยู่2รอบนะคะ รอบที่2ก็เตรียมโรยงาไว้เลยค่ะ ถ้าทารอบ2เราก็จะโรยงาไปด้วยเลยนะคะ งาที่ใช้ก็จะเป็นงาดำงาขาวผสมกันค่ะ ตอนนี้ก็ทารอบที่2แล้วนะคะ จะโรยงาไปด้วยเลยค่ะ นำงาผสมกันก่อนนะคะ แล้วก็โรยลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ชอบเยอะก็โรยเยอะได้ค่ะ สำหรับไข่นี่ใครจะทารอบเดียวก็ได้นะคะ แต่ของพี่ชอบให้มีสีเข้มๆนิดนึงก็เลยทาเป็น2รอบค่ะ ระหว่างนี้ให้เพื่อนๆอุ่นเตาไว้เลยนะคะ อย่างน้อยต้องประมาณ 20 นาทีค่ะ ใช้ไฟบนล่าง 180 องศานะคะ แต่อุณหภูมิที่เราจะอบขนมคือ 150 องศาค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องอุ่นเตาให้ร้อนเต็มที่ก่อนนะคะ อุ่น 180 องศาแล้วลดเป็น 150 องศาอบ 15 นาทีค่ะ ตัดมาดูตอนที่อบสุกเรียบร้อยนะคะ ก็นำออกมาวางพักให้คลายร้อนค่ะ ใครจะทานอุ่นๆก็ได้นะคะ หรือว่าพักให้คลายร้อนแล้วก็ทานก็ได้ค่ะ สามารถเก็บไว้ข้างนอกได้ประมาณ 3 วันนะคะ ไม่แนะนำไว้นานกว่านั้นค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิบ้านเราไม่แน่นอนนะคะ ถ้าทานไม่หมดแช่ตู้เย็นก็ยังนุ่มเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ขนมเปี๊ยะคลายร้อนลงบ้างแล้วนะคะ จับได้แล้วค่ะ จะให้เพื่อนๆดูข้างใต้นะคะ สังเกตดูความสุกตรงไหน ถ้าเราอบไฟ 150 ดูด้านบนไม่ออกให้ดูด้านล่างเลยค่ะ พลิกดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ค่ะ วิธีเช็คแบบนี้ก็จะเป็นวิธีเช็คแบบง่ายๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ค่อยถนัดยังไม่ค่อยคุ้นชินกับอุณหภูมิของเตาอบนั่นเองค่ะ ก็พลิกดูนะคะ ถ้ายังไม่ได้สีตามที่ต้องการก็อบต่ออีกนิดนึงได้ค่ะ จริงๆแล้วมันก็ขึ้นกับความหนาหรือว่าอุณหภูมิของเตาแต่ละบ้านนะคะ อุณหภูมิเตาแต่ละเตาแต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไปนะคะ ข้างในเป็นแบบนี้เลยค่ะ นุ่มฟูมากๆเลยนะคะ รับรองทำทานและติดใจแน่นอนค่ะ ยังไงลองทำกันนะคะ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ